สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาเล่นเกม Minecraft นะครับ ซึ่งผมเล่นเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวัน แต่วันนี้เพิ่งวันที่หนึ่งเองนะครับ คืนที่หนึ่งนะครับ ผมก็สู้กับซอมบี้ โอ้ ผมไงวันที่หนึ่งคืนที่หนึ่งของผมก็ต่อสู้กับซอมบี้สองตัวนี้ได้อย่างสบาย หลังจากนั้นผมก็ได้เข้าป่าเพื่อจะไปตามหาของกิน แล้วผมก็มาเจอนี่ครับบลูเบอร์รี่ เอ้ยเบอร์รี่ ใช่ครับ ผมมีแผนจะมาปลูกมันในอนาคต แต่ว่าผมก็เก็บไปไว้ เพราะว่าเป็นเสบียง ส่วนหนึ่งผมก็จะเอาไปทำฟาร์มเบอร์รี่นะครับ ซึ่งเป็นความคิดที่ผิด ถ้าคุณอยากรู้ว่าทำไมถึงผิด เดี๋ยวผมจะให้ดูต่อจากนี้ ใช่ครับ ผมตาย แล้วผมก็ต้องมาเกิดที่ไบโอมหิมะที่เดิม ใช่ครับ เป็นสิ่งที่แย่มาก แล้วผมก็ต้องมาเจอกับสเตย์ซึ่งมันคล้ายๆ skeleton แต่ว่ามันยิงธนูแล้วก็ติด slow ด้วยครับ ผมต้องเอาชีวิตรอด ในค่ำคืนนี้ผมบอกเลยว่าผมตายมากกว่าหนึ่งครั้ง ถ้าคุณอยากรู้ทำไมก็ชมความสวยของผมได้เลย เริ่มจากการเจอ creeper ระเบิดอัดใส่ แต่มันก็ไม่ได้เจ็บเท่าไหร่เพราะผมรู้อยู่แล้ว หลังจากนั้นผมก็ได้ snowball โง่ๆมาครับ แล้วผมก็ปาเล่น หลังจากนั้นผมก็เดินเร่ร่อนไปตามป่านะครับ เพราะว่าปัจจัยเดียวที่ผมเดินเร่ร่อน คือตอนนั้นผมแบบโมโหมากครับคือแบบผมตายแล้วก็ของมันหล่น แล้วทีเนี้ยมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหม ผมก็ทำอะไรไม่ได้กับค่ำคืนนี้ เพราะว่ามันยังตอนกลางคืนอยู่ ผมจะนอนก็ไม่ได้ เพราะผมก็ไม่มีเตียง แล้วผมก็มาเจอ Enderman ซึ่งผมก็พยายามหลบหน้านะคะ เพราะว่าตอนนี้ผมสู้อะไรกับมันไม่ได้ แล้วก็ค่ำคืนนี้ผมก็ต้องเอาชีวิตรอดแบบนี้ไปเรื่อยๆ เออครับ ตอนนี้ผมก็ยังเดินเร่ร่อนเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ ผมไม่คิดจะขุดไม้หรือทำอะไรก็ตามครับ เพราะตอนนั้นคือแบบความรู้สึกคือเซ็งแล้วครับ แล้วผมก็เก็บไป แล้วผมก็มากดผิดอะไรมาเช็คแบตแล้วมั้งครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วหลังจากนี้คุณก็จะได้เจอการที่ผมต้องมาเดินเร่ร่อนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นานยาวมากเลยอะครับ แล้วผมก็ว่ายน้ำหลังจากนั้นผมก็เดินไปเรื่อยๆ ตามปกติของผมด้วยความที่มันไม่มีอะไรทำอะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมตอนนั้นผมแทนที่จะไปขุดไม้เพื่อมาสร้างตัวตนในชีวิตใหม่ เราก็ไม่รู้เหมือนกันผมเป็นอะไรแต่ก็ตามผมก็เดินเร่ร่อนตามไปเรื่อยๆ ผมก็ค่อยๆหิวบวกกับการที่ผมก็ต้องตามมาหาอาหารด้วยแหละครับ นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ผมทำ <coughs> เออขอโทษครับพอดีผมป่วยนิดหน่อย ผมก็ต้องมาทำหาของกินนะครับ เออ แล้วผมก็ทุบไป ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมจะทุบทำไม ทั้งที่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้มีแผนว่าผมจะมาปลูกผักสวนครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เดินไปยาวๆนะครับ แล้วผมก็มาเจอกับซอมบี้ ซึ่งผมก็คิดก็จะสู้แหละครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าแค่ซอมบี้สองตัว ผมก็น่าจะชนะได้สบายๆ แต่ผมอาจจะคิดผิดก็ได้มามั้ง เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่อยากสปอยทุกคนด้วย แล้วก็สู้กับซอมบี้ไปทั้งสองตัว ซึ่งผมเป็นคนที่คิดได้โคตรเยี่ยมเลยล่ะครับ จากการที่เราเอาเมล็ดข้าวทุบหัวซอมบี้อะครับ ช่างเป็นคนที่ฉลาดที่สุดที่ผมเคยเจอเลยละมั้ง แต่ยังไงก็ตามผมก็ยังจะสู้ต่อไป ต่อให้จะไม่มีดาบก็ตาม ผมก็จะพยายามทำตัวปัญญาอ่อนแบบนี้ แล้วก็ผมมาโดนลุม กลายเป็นศึกสี่หนึ่ง แล้วคิดยังไงล่ะ ผมก็จะเปิด skeleton ที่ใส่ชุดทอง เพราะผมก็อยากได้ชุด และสุดท้ายผมก็ตาย ซึ่งการตายครั้งนั้นของผม ทำให้ผมรู้สึกว่า เออ ผมก็อยากไม่อยากทำต่อแล้วครับ งั้นผมก็ต่อยสเตย์ เพราะว่าผมอยากได้หมวกทอง มันต่ำได้สักหน่อยก็อาจจะดี ซึ่งตอนนั้นอะ ถ้าผมอาจจะไปขุดไม้ก็ได้ แต่สุดท้ายผมก็ตาย แล้วผมก็ต้องมาเจอกับสเตย์ที่มันดัก spawn camp ผมก็ต้องมาสู้กับมันอีกแล้วครับ นี่แหละครับ ทำไมผมถึงอยากได้เตียงนอนนักหนา และสุดท้ายผมก็ตายอยู่เหมือนเดิมอะครับ ผมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนผมเพิ่งนึกได้ แล้วก็เข้าไปต่อยต่อ อืม อันนั้นน่าจะยังนึกไม่ได้แล้วมั้ง ต่ออีกนานกว่าจะฉากที่มันจะนึกได้ แล้วผมก็ต่อยยาวๆ ต่อยยาวๆ ก็เหมือนเดิมครับ ผลมันก็ยังไง ก็อย่างนั้น ธนู วี เอส หมัด ยังไงผมก็ต้องตาย หลังจากนั้นผมก็จะมาเก็บลูกศร แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผมจะไปทำทำไม ทั้งที่ผมก็ไม่มีธนู แล้วผมก็เลือกที่จะเข้าไปต่อยอีกรอบเหรอ เออ ไม่ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองจะทำอะไร แล้วผมก็ออกมาดูอีกแล้ว ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ แล้วอะไรเนี่ย ผมจะเหลี่ยมอีกแล้ว เออ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ซึ่งรอบนี้ผมน่าจะนึกได้แล้ว ผมเลือกที่จะไปตัดไม้ ผมรู้สึกนะ ว่าตอนนี้ผมคิดไอเดียออก เดี๋ยวคุณก็จะได้รู้ว่าอาวุธที่ เอ็ม วี พี ในการที่ผมจะสู้กับฝูงกองทัพสเตย์คืออะไร เดี๋ยวคุณก็จะได้รู้ และมันทำให้ผมได้พลิกชีวิตเลยนะครับ เอาล่ะครับ ผมก็ทำการขุดไม้ทำลายป่า แล้วก็คราฟของ แล้วคุณก็จะได้รู้แล้วว่าสิ่งที่ผมตั้งใจจะมาทำคืออะไร ใช่ อันนี้อาจจะเป็นทำสิ่งที่ผมไม่คาดคิด ตอนแรกคุณอาจจะคาดคิดว่าผมจะคราฟดาบ แต่ดาบอะไม่ใช่ เอ็ม วี พี ในการทำครั้งนี้ ศึกครั้งนี้ที่ผมชนะได้เพราะเจ้านี่ครับ เรือ ซึ่งผมเห็นแล้วว่าผมต้องการอะไร ผมก็เลือกที่จะขุดไม้ต่อเพื่อจะสร้างเรือ คุณอาจจะตลกนะครับ กับการที่ผมแค่ใช้เรือ แต่คุณจะต้องมาเสียใจในตอนที่ผมได้เรือมา แต่ยังก็ตามฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ การที่จะทำคลิปนี้ได้ ผมใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมงเลยอะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด subscribe ก็ยิ่งดี เนี่ยแหละครับ ที่ผมสร้างเรือมา ให้ศัตรูหยุดนิ่ง แล้วผมจะได้ตีง่ายๆ และหลังจากนี้แหละครับ ที่ผมจะพลิกชีวิต เอาล่ะครับ ผมก็ทำการขี่เรือ แล้วคุณจะได้เห็นฉากที่หวาดเสียวมากที่สุดในคลิปนี้ ใช่ครับ ผมได้พายเรือหนีพวกสเตย์ด้วยลาน้ำแข็งไอซี่ แล้วหลังจากนั้นผมก็พยายามจะไปแต่ผมก็ติด slowness แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาของผม เพราะว่าผมขับเรืออยู่ แล้วหลังจากนั้นผมก็ขับเรือยาวๆเลยครับ นี่นะครับ เจอสเตย์ผมก็เข้ามาบุกโจมตีเลย ผมรู้อยู่แล้วว่ายังไงผมก็ต้องชนะ เพราะว่าผมอาวุธที่แรงกว่า ซึ่งตอนนี้ผมรู้สึกจนมุมมาก ซึ่งผมก็มีทางเลือกไม่กี่ทางเลือกอะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะพังเรือให้เร็วที่สุด และรีบหนีไปให้ไกล หลังจากนั้นนี่แหละครับ ทำไมผมไม่ตาย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่การที่ผมจะย้ายไบโอม เป็นความคิดที่ดีที่สุดของผมแล้วแหละครับ การที่ผมย้ายไบโอมนั้น นอกจากการที่ผมจะหนีจากฝูงสเตย์ได้อีก มันทำให้ผมได้มาเจอแหล่งอาหารที่โคตรจะอร่อย อย่างพวกวัว หมู ไก่ แล้วก็สัตว์อื่นๆ อย่างเช่นแซลมอนนะครับ เอาละครับ ผมต้องพากยาวไปอีก สามสิบ นาที ทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้กับผม แล้วก็ผมที่กำลังเล่นด้วยนะครับ เพราะว่าผมยังไม่จบกันแค่นี้ อันนี้เพิ่ง part แรกครับ หลังจากนั้นผมก็รีบจะพยายามเปลี่ยนตัวเองโดยการที่ชีวิต เพราะนี่คือวันที่สองแล้ว และก็ทำให้ผมได้มาเจอแกะ แล้วผมก็ฆ่ามัน เอ่อ คลิปนี้ผมก็จะลงไปในวันพรุ่งนี้แหละครับ เพราะว่าผมอยากให้เพื่อนผมมาเห็นคลิปนี้ อันนี้แหละครับ หนึ่งในหลักสูตร ผมตีตูดวัว ทำให้วัว ผมเคยตีตูดวัว แล้วก็ทำให้วัวตายนะครับ ซึ่งต่อจากนี้ผมจะทำแบบคูณสองนะครับ คนดูถ้าดูไม่ทันผมขอโทษด้วยนะครับ หลังจากนั้นผมก็กินกินกิน แล้วก็ฟาร์มไม้ไปในตัวนะครับ เพราะว่าผมจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ กับการที่ต้องมาอยู่เกาะใหม่อะไรใหม่หมดเลยนะครับ หลังจากนี้ผมก็ทำการคราฟคราฟคราฟ ใช่ครับ ผมกำลังจะทำบ้าน แต่ตอนนี้อาจจะยัง เพราะผมต้องไปหาพวกขนแกะให้พร้อม เอาล่ะครับ มันถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะต้องไปตามหาของ แล้วผมก็ไปยาวๆ เอา แล้วจังหวะนี้ทำไงครับ เดี๋ยวผม ก็ตัดไม้ไปยาวๆ กิน ตัด ไปเรื่อยๆ ถือว่ามันง่ายมากนะครับ กับการเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ใน เอ่อ เมืองใหม่ เอ๊ะ หลังจากนั้นผมก็เจอ กับวัว ผมก็ต้อง ทำเพื่ออาหารนะครับ ก็ตายเลย ผมเข้าไปนั่งบนเรือทำไมก็ไม่รู้ เออ ผมก็ตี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  กิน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  แล้วก็เจอหมาป่าที่ทำร้ายร่างกายแกะใช่ครับ ผมจะต้องอยากกินอยู่แล้วครับ ต้องแย่งหมาป่าครับ เพื่อเอาตัวรอด เอาละครับ ผมก็ขอพักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะผม เดี๋ยวมา เอาละครับ ผมกลับมาแล้ว หลังจากนั้นก็ทำการกินกิน ใช่ครับ ผมติด hunger หลังจากนั้นผมก็ทำการมาคุยอะไรสักนิดหน่อย ซึ่งโหโคตรน่าเงินเลยครับ แล้วผมก็ตีไก่ตีแกะ จากนั้นผมก็ฟาร์มของไปเรื่อยๆอะครับ ในวันที่สองนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆเลยครับ มันเป็นวันที่ทำให้ผมได้สร้างบ้าน หลังจากนี้ผมก็ได้ทำการสร้างบ้าน เพราะว่าการสร้างบ้านของผม ผมสร้างเพื่ออยู่นะครับ ก็อาจจะไม่ได้สวยงามมากครับ เพราะว่าด้วยความที่ทรัพยากรเรามันจำกัด แล้วก็บวกกับความที่ผมทำเพื่ออยู่นะครับ ไม่ได้จะแต่งหรูหราหมาเห่าอะไรสักหน่อยครับ ขนาด นี้ผมก็ทำการตัดไม้ ทำลายป่า ผมว่าอย่างนี้มันก็ค่อนข้างเปลืองทรัพยากรนะครับ แต่เอาเถอะผมทำเพื่อจะได้ มีเตียงนอน เพราะผมไม่อยากกลับไปอยู่ในเมืองหิมะ เพราะว่าผมรู้ว่าถ้าผมตายปุ๊บผมกลับไปเจอสเตย์อีกรอบหนึ่งผมก็คงเอาตัวแทบไม่รอดแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็ทำการฟาร์ม แล้วก็สตามะมาเตือนทำไมก็ไม่รู้ สงสัยมันเตือนเยอะแยะนี่แหละครับ ผมก็ค่อนข้างรำคาญเหมือนกัน แล้วครับ ผมก็ทำการฟาร์มไม้ไปยาวๆ แล้วก็ผมก็เผลอกด ใช่ครับ ผมก็ทำการขุด ไม้ โอ้ แบตแจ้งเตือนนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงที่ผมชาร์จไปเล่นไป วงเล็บแอบ แอบเล่น จากนั้นผมก็ทำการฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ฟาร์ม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 ใช่ครับผมต้องฟาร์มไม้ยาวๆ อ้าวแล้วผมก็ทำทำไมก็ไม่รู้ ทำทำไมก็ไม่รู้ผมก็ทำการ ฟาร์มยาวๆนั่นแหละครับ ไม่มีอะไรมากวันที่สองเป็นวันที่เราจะต้องปรับตัวกับพื้นที่ใหม่อะไรใหม่แต่ผมว่าบ้านแห่งนี้ก็เป็นบ้านที่ดีเหมือนกันนะครับ ก็เป็นบ้านง่ายๆหลังจากนั้นผมก็มาตกแต่งที่เหลือ ผมเห็นบัวผมก็ต้องจัดการ ผมก็อยากทำฟาร์มอยู่นะแต่ด้วยความที่ปัญญาของเรามันยังน้อย หลังจากนั้นผมก็ทำเหมือนเดิมครับ ฟาร์มเก็บของ และทำการ save ทำไมกูรู้และจากนี้ผมเจอดาวครับผมตีแล้วผมได้ trident มา ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากครับ สิ่งนี้จะทำให้ผมช่วยในการต่อสู้ได้ดีที่สุดแล้วล่ะครับ อาวุธที่โคตรจะดี แต่ติดอย่างเดียวมันจะพังแล้วอะครับ แต่ไม่เป็นไรเราก็สามารถใช้ได้ยาวๆ เพราะตอนนี้ trident ก็ยังใช้ได้นาน อ่าโอเคครับฟาร์มไปแล้วก็ผมก็เห็นแซลมอนผมก็ทำการ เอ่อทำลายร่างกายนะครับ ถือว่าแซลมอนถือว่า เป็นอาหารที่อร่อยนะครับในชีวิตจริง แล้วผมก็ตีปลาหมึกทำไมก็ไม่รู้ทั้งที่มันก็ไม่ drop เนื้ออยู่แล้ว แล้วผมก็ตี ตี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 ได้ของใหม่แล้วเผื่อครับเห็นแบบเนี้ย <laughs> จากนั้นผมก็เก็บของแล้วก็ออกเดินทางครับ ใช่แล้วครับสิ่งที่ผมกำลังอยากทำตอนนี้ก็คือห้องเก็บของเพราะว่าผมต้องเก็บของเยอะมาก และต่อจากนี้ผมก็พยายามจะไปหาหินเพื่อทำเปลี่ยนอุปกรณ์ผมจากของไม้เป็นของหินสักทีหลังจากที่ผมเสียเวลากับวันแรกกับการที่ผมต้องใช้ชีวิตตอนกลางคืนแล้วผมก็โชคดีมากครับผมมาเจอถ่าน ผมก็ทำการขุดไป ขุดทั้งหินขุดทั้งถ่าน ผมทำแบบนี้ไป เรื่อยๆ ใช่ครับคุณดูผมขอ spoil อย่างหนึ่งคุณดูมาขนาดนี้แล้วถ้าคุณยังไม่กดไลค์คุณถือว่าจิตใจอำมหิตมากครับ ด้วยความที่เสียงของผม ก็แหบอยู่ด้วยครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับ หลังจากนั้นผมก็ทำการฟาร์ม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  ใช่ครับมันไม่มีอะไรมาก ผมก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆ ใช่ครับตอนนี้พวกเราจะต้องฟาร์ม อ่าตอนนี้นะครับ เออใกล้จะมืดแล้วนะครับผมต้องรีบกลับบ้านไปนอนครับหลังจากการที่ผมไม่ได้นอน และคืนที่สองก็ถือว่าจบไปอย่างรวดเร็วดูไม่ทรมานเหมือนคืนแรกแฮะ คืนแรกผมนี่โคตรทรมานยังไม่ได้นอน แต่ยังไงก็ตามผมก็ได้ทดลอง trident ผมรู้สึกว่าผมเอาไปฟาดดีกว่าผมโยน นะครับ จากนั้นผมก็มาดูโหบ้านผมโคตรอุบัติใช่ครับตอนนี้มันมีอะไรก็ไม่รู้ผมก็ออกไปดูแล้วผมก็มาเจอซอมบี้แล้วผมก็นอนใช่ครับ มีแค่นี้แหละ เอาล่ะ คุกกี้รันก็เตือนอีกอันหนึ่งนะครับ ใช่ วันนี้ผมจะมาทำแคมป์ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ผมว่าแคมป์อ่ะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผมเลยล่ะ ในการที่มันไม่ต้องใช้ถ่านให้มันมากเหมือนเตาเผาอะครับ ก็คือเราพร้อมปิ้ง และช็อตนี้ครับผมเจอ creeper ซึ่ง เออผมปาไทเอนทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็รู้อยู่ว่าตัวเองปาไม่แม่น หลังจากนี้ผมก็ทำการ craft หลังจากนี้ผมก็จะได้กินเนื้อสุกสักทีหลังจากกินดิบจนจะเป็นพยาธิ โอ้ ชีวิตรันทดจริงๆนะครับ นี่แหละครับ วันที่สามนี้ของผม ผมอยากทำห้องเก็บของ ซึ่งผมเจอแมงมุมผมก็ฆ่ามัน ฮ่า ดีจริงๆ วันนี้แหละเป็นวันที่ผมรู้สึกว่าดีที่สุดแล้วล่ะครับ เพราะว่าผมได้กินเนื้อคุณภาพเกรดดี <laughs> หลังจากไม่ได้กินมานาน กินของดิบอะซอยจุ หลังจากนั้นวันนี้จะเป็นวันที่ผมจะฟาร์มฟาร์มแล้วก็ฟาร์มทั้งวันเลยล่ะครับ นี่แหละครับ เขาเรียกว่าอยากได้อะไรต้องทำสิ่งนั้น ผมก็ทำการฟาร์ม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 ไป ผมก็เจอหมาที่กำลังจ้องจะกินแกะตัวเล็กๆ แล้วก็เจอหมาอีกแล้วครับ ผมก็ต้องฆ่า ไม่ใช่อะไรหรอกนะ ผมรู้สึกเสียดาย แกะยังเด็กอยู่เลย ถ้าโตกว่านี้เราค่อยไปฆ่ามันอีกทีก็ได้ คำพูดของผมนี่มันก็ดูไม่ใจบุญแล้วผมก็โดน creeper ระเบิด อย่างนั้นทำให้ผมรู้สึกว่า เออ โอเคไม่เป็นไรแต่ก็ได้กลบดิน เพราะว่าผมก็ต้องเคลียร์พื้นที่อยู่แล้วอะนะ เอาล่ะ ผมก็ต้องทำไปเรื่อยๆ ฟาร์ม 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 ซึ่งผมก็ขี้เกียจตอนนี้มากที่สุดแล้วล่ะครับ ก็คือการสร้างโรงเก็บของ แต่ยังก็ตามโรงเก็บของของผมก็จะเหลี่ยมๆนั่นแหละครับ ผมขี้เกียจอะครับ มีปัญหาไหมครับ ใครๆก็ทำกันแหละครับ ตอนที่เขาไม่มีอะไรอะ ต่อให้สร้างสวยเท่าไหร่มันก็สุดท้ายมันก็ต้องใช้เหมือนกันนะ ก็คือเก็บของอะครับ และตอนนี้นะครับ ผมก็ขุดไม้ ขุดไม้ ผมรู้สึกว่าผมอุตส่าห์ปรับคูณสองแล้วทำไมรู้สึกว่าผมต้องมาพากย์นานกว่าเดิมเนี่ยครับ เอาเถอะคนดูเพื่อความสุขของคนดูผมทำได้ แต่ยอดวิววันนี้ผมว่าไม่รู้เหมือนกันมันจะฟีดไหม แต่เอาเถอะคนดูก็พยายามกดไลค์กดติดตามได้ไหมครับ ผมขอร้อง เพราะผมทรมานมากกว่าผมจะมาทำคลิปนี้ เพราะอีกอย่างหนึ่งที่ผมมาทำคลิปนี้ เพราะว่า เออพรุ่งนี้ผมจะต้องเรียนคอม แล้วผมจะไปอวดเพื่อน เออ นั่นแหละครับ คนดูก็เลยได้ดูคลิป Minecraft นี่แหละครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้คุณใกล้มาถึงจุดจบของคลิปนี้แล้วล่ะครับ ทนอีกนิดหน่อยสักประมาณสี่นาทีอะครับ ใช่ครับ ผมจะได้ไปพักสักทีจากการพากย์เสียงอันยาวนานของผม จากนั้นผมก็โดน creeper ระเบิด เอ้ยอีกแล้ว แล้วผมก็ทำการ อุดรูอุดไม้อะไรแล้วบ้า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 ครับ ครับของแล้วก็ครับหีบ ใช่ครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมผมไม่อุดรูตรงนั้นให้เสร็จก่อน สงสัยผมอยากทำเป็นหน้าต่างละมั้ง แต่สุดท้าย ก็ผมก็ปิดอยู่ดีอะ แล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่พูดมากกันละกัน ก็คือมันก็แค่ขุดไม้แล้วมันก็มาทำกันเอาครับ แค่ผมอธิบายอะไรมากอะ ผมก็ผมก็ฆ่าสัตว์ไปด้วย เออ บาปจริงๆ แล้วก็ฆ่าดาวไปอีกหนึ่งตัว แต่ผมรู้สึกว่าผมอยากได้ตีศูนย์ เพราะว่าตอนนี้ตีศูนย์ของผมใกล้จะ พังแล้ว ทีนี้ก็ตามวันนี้ผมก็ดีใจแล้วล่ะครับ เพราะว่าผมจะได้ลงคลิป เพราะว่าผม ไม่มีคลิปจะลงแล้วอะ เอาล่ะ ผมก็มีถ่านอยู่สิบเจ็ดก้อน ใช่ไหม อ่าแล้วผมก็ไปคราฟทอช เพื่อมาแปะในบ้าน เพราะว่าบ้านผมจะมืดแล้วมันจะเป็นแหล่งกำเนิด ซอมบี้ skeleton ใช่ครับ ผมยังจำได้ ไอสเตย์ตัวฉกาจ เอาเถอะครับ ผมจะไม่คิดว่า ผมไม่คิดจะล้างบางพวกนั้นหรอกครับ ยังไงผมฆ่ามันไปเยอะเท่าไหร่สุดท้ายมันก็ต้องกลับมาเกิดอยู่ดีครับ หลังต่อผมก็จะไปสู้ก็สู้กับธนู หลังจากนั้นผมก็จะทำ เอ่อ ชุดเกราะหนังนะครับ เพราะว่ามันเป็นชุดเกราะที่ง่ายที่สุดแล้ว อี พี หน้าผมจะไปทำชุดเกราะเหล็กให้ได้เลยนะครับ ไม่ก็ของเหล็กก็ได้ครับ เพราะว่า บ้านเรามันติดกับไอ้นี่ ติดกับธรรมชาติ เอาล่ะหลังจากผมทำงานได้ดีบ้านผมก็เป็นรูเฉย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันเป็นแบบนั้น มันเกิดอะไรขึ้น มันคือแรงระเบิดของ creeper เหรอครับ ผมขนาดมาดูรอบที่สองผมก็ยังงงอยู่เหมือนกัน เพราะตอนนั้นผมก็อุดหมดแล้วไม่ใช่เหรอ เพราะผมเอามากัน phantom งั้นผมก็เอาอุดด้วยบล็อกหินโง่ๆนี่แหละครับ ผมขี้เกียจแล้ว ผมก็ฆ่าแกะต่อ ฆ่าสัตว์ต่อชีวิต แต่ยังไงก็ตามคืนที่สามได้จบลงแล้ว ได้เวลาคืนที่สี่ คืนนี้แหละครับ เป็นคืนที่ใกล้จะจบ อี พี นี้แล้วล่ะครับ เออ ซึ่งรายการนี้คือรายการเล่นไปเรื่อยนะครับ ไม่ใช่หนึ่งร้อยวัน ที่บอกไปตอนต้น เพราะว่าตอนต้นผมคิดรายการไม่ออกนะครับ หลังจากนั้น ผมก็ทำการฟาร์มไปเรื่อยๆ ทะเลทลายไปเรื่อยๆ ใช่ครับ อี พี นี้ ใกล้จะจบแล้ว คืนที่สี่ เพราะว่าคืนที่ห้าก็เดี๋ยวก็จะมาใน อี พี หน้านะครับ แล้วคนดูก็อย่าเพิ่งเบื่อละ เพราะว่าผมจะทำซีรีส์นี้ไปอีกประมาณยาวๆเลยล่ะ เออ อาจจะมีเพื่อนผมมาเล่นด้วยนะครับ แต่ว่าเพื่อนผม จะมาหรือไม่มาก็ไม่รู้อยู่เหมือนกัน แต่ยังก็ตามคุณก็จะได้เห็นผมไปยาวๆ สำหรับ Minecraft แต่ผมว่าคนน่าจะชอบนะครับ เพราะว่าตอนเด็กผมก็ชอบดูพวก Minecraft เออ แล้วก็ขวานหินผมแตกแล้วทำให้ผมรู้สึกว่าเศร้ามาก แล้วสิ่งที่ผมจะเศร้าตามก็คือ ผมกลัวที่จะ เอ่อ ตีศูนย์หรืออะไรวะผมจำชื่อไม่ได้ เออไทเดน ผมพัง นั่นแหละผมกลัวมากครับ มันเป็นอาวุธที่โคตรจะ โอ พี เลยล่ะ ผมก็ไม่อยากเสกใหม่หรอก เพราะผมเล่นแบบธรรมดา ซึ่งตอนนี้แหละครับ ผมก็ ไป อี พี หน้าคุณอาจจะไปเจอผมในบ้าน เพราะว่าผม เอ่อ เดินกลับมาย้อนหลังนะครับ ซึ่ง อี พี นี้ก็จบแล้ว ขอบขอบคุณที่มารับชม สวัสดีครับ